ให้เด็กไปเลยสงสาร
เอาเอากุญแจด้วยไหมครับ
โอ้ยไม่ไม่ไม่จ้องอยู่ทำมาแล้วก็ง่วงท่านผู้บริการท่านท่านนายอำเภอท่านเป็นพยานสักขีพยาน เดียวรู้เรื่องจบเลย แสนคำทั้งสองเวลาแล้วครับในเพชรเล็กว้ายรอดมาได้แล้วคอยเอาแล้วมาเดียวเดียวต้องเอาไปรอดโอ้ยแล้วตอนนี้ถึงหน้าวัดศรีสุพรรณนะครับตอนนี้ ตอนนี้เอาว่างวุ้นออกไปนะครับ เป็นเอกฉันท์นะครับผู้ชนะชนะเป็น
จัดงาน และแข่งขันเรือยาวตามลำน้ำโขง และได้ดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันแข่งขันเรือยาวมิตรภาพไทยลาวซึ่งอำเภอเชียงคานเป็นเจ้าภาพ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลชมเชยสองรางวัลนะครับ บัวช้างน้อยของผู้ใหญ่ดำไปรับ
เสาร์อาทิตย์เพื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้ดูการแข่งขันแล้วเราเราจัด
สิริกัญญาศรีมณี ขอคืนหลัง จิ้มมาในกลาง ทุ่มเลยครับแม่ดูนี้พักด้วยเข่าเติม ยิงเลยครับเฮ้ยโอ้โห